สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปวิดีโอเพื่อนเกษตรวันนี้ก็ผมมี ผักไฮโดรโปนิกนะครับที่จะมานำเสนอให้ชมกัน ซึ่งคลิปวิดีโอก่อนหน้านั้นนะครับผมได้พูดไปแล้วเกี่ยวกับ การปลูกผักขึ้นฉ่าย ระยะห่างระหว่างแถวมีผลต่อลำต้นของผักไฮโดรโปนิกนะครับ พอดีว่าผมไปเจอภาพเก่าๆที่ผมได้บันทึกไว้ถ่ายภาพไว้เป็นผักไฮโดรโปนิกที่ผมปลูกในระยะ ความ ห่างระหว่างแถว น่าจะประมาณ สองคูณสองเซนติเมตรซึ่งตอนนั้นผมเป็น บุคคลที่ ชอบในการปลูกผักไฮโดรโปนิกซึ่งเป็นผู้ทดลองทำเองตอนปลูกใหม่ๆนะครับระยะห่างระหว่างแถวผมใช้อยู่ที่ความห่างสองคูณสองเซนติเมตรในหนึ่งแผ่นโฟมที่มีความกว้างประมาณ หกสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรสามารถปลูกผักได้หนึ่งร้อยยี่สิบหลุม ซึ่งมันเป็นจำนวนที่ค่อนข้างจะมากถึงมากเลยทีเดียวนะครับมันมากเกินไป ทีนี้มันก็จะมีปัญหาว่าเมื่อเราปลูกไปแล้ว ต้นของเขาตอนดูแรกๆเนี่ย ต้นโต สูงใบเนี่ยใบใหญ่สวย แต่พอเราถอนต้นขึ้นมาแล้วเนี่ย จะพบเห็นว่า ต้นของเขา ลีบเล็ก ผอม นะครับ เอาไปขายกับให้แม่ค้าครั้งแรกถูกแม่ค้าติติมากครับช่วงนั้นถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณช่วงเดือน สิงหาคมครับช่วงหน้าฝนตอนนั้นไปขายแม่ค้าแม่ค้าไม่อยากจะรับนะครับก็ อ้อนวอนแม่ค้าให้ช่วยรับหน่อยนะครับแต่มันก็ขี้เหร่จริงๆแม่ค้าก็ขอรับซื้อผมก็บอกว่า แม่ค้าคิดราคาให้ผมกิโลละเท่าไหร่ก็ได้ครับ ขอให้แต่ผมได้ขายเพราะว่าเพิ่งเพิ่งปลูกครั้งแรก แม่ค้าก็ยอมรับซื้อไปนะครับ ซึ่งต้นตอนนั้นเนี่ยขี้เหร่มากนะครับ ผมคิดอย่างเดียวว่า ในหนึ่งแปลง มีอยู่ห้าแผ่นโฟมหนึ่งแผ่นโฟมสามารถปลูกได้หนึ่งร้อย สี่สิบสี่ต้น ผมคิดเลยว่าแปลงนี้สามารถปลูกได้หลายร้อยต้นมากครับ ประมาณ หกเจ็ดร้อย ต้นผมน่าจะได้ สามสิบกิโล ผมคิดแบบนี้นะครับตอนนั้นความโลภมันเกิด เมื่อความโลภมันเกิดเราปลูกไปแล้วเนี่ย เราไม่มีความพอดี มันก็เกิดความเสียหายครับถือว่าครั้งนั้นปลูกครั้งแรกเสียเวลาไป เสียเวลาไปมากเพราะว่าเก็บไปแล้ว สี่บ่อแปลง สามารถเก็บผลผลิตได้แปดกิโลครับนอกนั้นทิ้งหมดเพราะว่าต้นมันลีบเล็กมาก ต้องเอาทิ้งอย่างเดียวครับเพราะว่าเอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้เลย ทีนี้ ผมก็ได้ เอ่อ เรียนรู้เรียนรู้ใหม่นะครับ ทีหลังเนี่ยถ้าต้นมันลีบเล็กผมไม่น่าโยนทิ้งนะครับ ผมน่าจะ คิดได้ทันก่อนหน้านั้น เราสามารถตัด ต้นทิ้งนะครับให้เหลือความสูงประมาณ จากถ้วยถาดเอ่ยถ้วยเพาะปลูกเนี่ยห่างประมาณสองเซนติเมตรแล้วก็เอาไปปักชำไว้ใหม่ลำต้นเขาก็จะงอกขึ้นใหม่นะครับงอกขึ้นใหม่แล้วเราก็เอาไปจัดเรียงวางระยะห่างระหว่างแถวเว้นช่องจากช่องเดิมที่เรา ปลูกถี่เกินไปเราก็เว้นช่องเพื่อทิ้งความห่างหน่อยทีนี้เราก็ไม่ต้อง ทิ้งต้นนั้นเลยนะครับถือว่านำต้นนั้นมาใช้ใหม่ได้โดยที่ไม่ต้องเสียหายอะไรส่วนปุ๋ยก็เติมลงไปนิดหน่อยนะครับน้ำไม่ต้องทิ้งน้ำในบ่อแปลงไม่ต้องทิ้งเติมปุ๋ยนิดเดียว ถือว่าเราก็ยังสามารถนำมาใช้ใหม่ได้มันคิดไม่ได้ครับ เพราะว่าเป็นผู้ทดลองปลูก เองปลูกใหม่ซึ่งหาศึกษาจาก YouTube Facebook หรือ ใน Google อะไรอย่างเงี้ย แทบจะมีน้อยมากในการปลูกผักไฮโดรโปนิกแบบ น้ำนิ่ง ผมทดลองปฏิบัติจนพอที่จะรู้แนวทางก็เลยนำมา เผยแพร่ทางคลิปวิดีโอผ่าน YouTube นะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามาชมแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเผื่อว่าจะได้รับคลิปวิดีโอใหม่ๆ หากท่านใด เข้ามาชมแล้วก็ยังไม่ได้กดตามนะครับเผื่อว่านึกได้นึกถึงว่า ผักไฮโดรโปนิกอยากปลูกผักไฮโดรโปนิกก็พิมพ์ค้นหา คำว่าเพื่อนเกษตรนะครับคลิปวิดีโอ พิมพ์ค้นหาใน YouTube นะครับเพื่อนเกษตรก็จะมีคลิปวิดีโอต่างๆที่ผมได้เผยแพร่ไว้ก็จะขึ้นมาเข้าไปกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็รับข้อมูลข่าวสารคลิปวิดีโอใหม่ๆในครั้งต่อไปนะครับ จากที่ผมได้เก็บผักขายในครั้งแรกนะครับตอนนั้นขายได้แปดกิโล แม่ค้ารับซื้ออยู่ที่กิโลสี่สิบบาท ก็ได้ไม่กี่ร้อยนะครับ ตอนนั้น พอผมได้ใช้บทเรียนที่ผมได้ปลูกไปแล้วรอบแรกที่ ทดลองผิดไปแล้วก็นำมาปรับปรุงแก้ไขโดยเว้นระยะความห่างไว้ จากเดิมที่คิดที่หวังไว้ว่าอยากจะได้แปลงละสามสิบกิโล แต่พอปลูกทีเกินไปมันทำให้ต้นลีบเล็กน้ำหนักเบาเมื่อ ผมปลูกโดยสลับฟันปลาหนึ่งแปลงนี้ก็จะได้ประมาณสิบห้ากิโลนะครับ ถ้าต้นของเขาเนี่ยลำต้นอวบใหญ่แข็งแรงก็ได้ที่ประมาณสิบห้ากิโล สิบห้ากิโลถ้าโชคดีหน่อยกิโลละ แปดสิบ นี้ก็ปาไปเกือบพันนะครับ ถ้าได้กิโลละร้อยฟลุกได้ก็ได้พันห้าร้อยบาทนะครับ มันเป็นจังหวะเป็นบางครั้ง ซึ่งเราคาดการณ์ไม่ได้หรอกกับราคาผัก เพราะว่ามันมีขึ้นมีลงอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าเราขายส่งให้กับพ่อค้าแม่ค้าคนกลาง เขาก็จะคิดราคาเพื่อเขาจะต้องการที่จะกินกำไรจากเราด้วยนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเราขายส่งให้เขา แต่ถ้าไปนั่งขายเองในตลาดเนี่ย เราก็แบ่งขายเองก็จะได้ราคาดีนะครับ ที่ผมมาเผยแพร่คลิปวิดีโอ ผมก็ออกตัวเลยนะครับว่าผมไม่ใช่คนเก่งเกี่ยวกับการปลูกผักไฮโดรโปนิกส์เท่าไหร่ เพียงแค่ผมได้ลงมือทดลองและปฏิบัติจนเกิดความชำนาญในระดับหนึ่งนะครับ ผมเองก็ไม่ได้จบด้านเกษตรมา จริงๆผมเรียนจบนิติศาสตร์บัณฑิตนะครับ เรียนกฎหมาย แต่ชื่นชอบและรักในการทำเกษตรตั้งแต่เด็ก เพราะว่าพื้นฐานคือที่บ้านพ่อกับแม่นะครับ ปลูกพืชผัก ทำอ้อยทำนาทำมัน ก็ทำให้มีใจรักในการทำเกษตร ก็ทำเกษตรเป็นอาชีพเสริมในระหว่างทำงานประจำ ก็พอได้เก็บขายเล็กๆน้อยๆนะครับ ช่วงเวลาว่าง ถ้าท่านใดสนใจปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ก็ลองนำไปปฏิบัติทำเล็กๆน้อยๆแปลงเล็กๆก่อนนะครับ เพื่อเรียนรู้พฤติกรรมของต้นพืชนะครับที่เราปลูกว่ามันมีความต้องการหรือลักษณะยังไง จริงๆแล้วผักไฮโดรโปนิกส์ก็เหมือนการปลูกผักในดินทั่วไปเพียงแค่ว่ามันปลูกบนน้ำ สิ่งที่ผักเขาต้องการก็คือดินน้ำอากาศอาหารแสงแดดก็เหมือนกับต้นผักทั่วไปนะครับ ถ้าแสงแดดมากไปก็ถ้าเป็นผักขึ้นฉ่ายนะครับ ที่ผมเห็นก็คือใบเนี่ยมันจะไหม้ จะไหม้แล้วก็แห้งตาย วิธีแก้เราก็เอาผ้าสแลนนะครับ คลุมไว้ประมาณผ้าที่แสงแดดส่องเข้าถึงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คลุมไว้ ซึ่งคลุมไว้เฉพาะในช่วงหน้าร้อน ส่วนหน้าฝนเนี่ยก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะครับ หน้าฝนกับหน้าหนาวเนี่ยไม่มีปัญหาเท่าไหร่เกี่ยวกับแสงแดด เพียงแค่ว่าถ้าเป็นหน้าฝนปัญหาที่จะตามมาก็คือเชื้อรา เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีวิธีการควบคุมโดยนำผ้าพลาสติกนะครับมาทำเป็นหลังคากันฝนให้เขานะครับ ซึ่งแสงแดดสามารถส่องได้ในระยะในอุณหภูมิปกติทั่วไปนะครับ ครับสำหรับเพื่อนพี่น้องที่เข้ามาแล้ว ก็สามารถดูรายละเอียดคลิปวิดีโอผมก็จะลงลิงก์การเพาะปลูกต่างๆนะครับ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็สามารถไล่ย้อนดูคลิปวิดีโอย้อนหลังได้นะครับ ซึ่งมีวิธีการปลูกต่างๆที่ผมได้ลงไว้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจหรือว่าสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ความเห็นได้นะครับ ด่าได้นะครับ แต่ว่าอย่าแรงนะครับ ก็พอได้พูดคุยกัน สิ่งไหนที่ผมสามารถตอบได้ก็จะตอบให้นะครับ วันนี้ก็ถือว่าได้มาพูดคุยนะครับ เล่าประสบการณ์ปัญหาต่างๆในการปลูกผักขึ้นฉ่ายแบบระบบไฮโดรโปนิกแบบน้ำนิ่งนะครับ วิธีการปลูกนี้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็เราไม่ต้องรดน้ำนะครับ ปลูกครั้งเดียว ผักของเขาก็เจริญเติบโตได้เองตามปกติ ไม่ต้องไปรดน้ำ ไม่ต้องไปพรวนดิน ดายหญ้า ใส่ปุ๋ยอะไรพวกนี้นะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ